สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็ได้มาเลาะอยุทธรรมพี่ครับทั้งวัดป่าอุดรนะครับ หาปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะตามต่องวดที่แล้วครับงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 16เด้อครับเด้อ16 เมษายนเดือน4ครับ66แหละครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามเสี่ยงยาไปแล้วครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์เสี่ยงยานำนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับเนาะคลิปนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งปู่วัดป่าอุดรนะครับเพิ่นมีตัวใดแล้วก็แนวทางของเพิ่นแบบใดครับก็สิได้เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะครับ ตอนนี้ครับ ครับไปเข้าไปเบิ่งก็เป็นเสียงของเพิ่นล่ะครับ โทรศัพท์อะครับ ตอนนี้ทั้งเลาะเมืองอุดรเนี่ยครับฝนตกแห้งครับฝนตกแห้งบักม่วงก็โลนล่มก็แห้งครับ ไปยากมายากเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นฤดูฝนนะครับเนาะฤดูสิเข้าหน้าฝนแล้วครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เด้อเสียงยานะครับ เด้อเสียงยาผ้ารอครับฝนตกแห้งครับทางอุดรครับ ครับน้ำท่วมน้ำน่องบุละครับ ตอนนี้ครับครับ ไปครับเขาไปเบิ้งตัวเลขน้ำปูเนาะครับเนาะทางโทรศัพท์เด้อครับ เด้อผมจะโทรเอาครับ ครับไปเบิ้งน้ำกันเนาะครับเนาะ
จ้าเมื่อนั้นเขาไปหาปู่บ่ว่างสันเดะอันเห็นปู่สวดมนต์ก็เลยบ่ได้รบกวนค่ะก็เลยพากันออกมา
ถามแล้วนี่เนาะ
จ้า วันนี้ก็เลยว่าขออนุญาตโทรเอาน้ำปูเนี่ยล่ะเดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายจะเข้าไปหาปู่อยู่ค่ะ
อืมอืมได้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 
จ้ามื้อนี้ปู่ก็สิมีแนวทางแล้วเนาะปู่เนาะ
กูก็เอ่ออยากตามตัวเก่านำอยู่เด้อเพราะว่า ของปูมันอยากเป็นจังซั่นแหม่มันบ่ตามมันออกจริงๆนะคือยังเห็นบ่ฟังนั่นน่ะวันที่16ก่อนวันที่16ก่อนมันวันที่10มันวันที่อันวันที่อันไหนก่อนแล้วดอกคนหนึ่งนะวันที่หนึ่งมันบ่เหรอ
จ้า วันที่หนึ่งจ้ะปู่
เออวันที่หนึ่งวันที่เจ้าแล้ววันที่16ก่อนนั่นผู้เพิ่นเน้นข้างแน่นะโจศูนย์เจ็ดบัดจังไหนบ่เอาบัดออกกำนังที่นะ
อ๋อปู่เลยก็ย้ำตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออปู่ก็เลยว่าอ้าตัวเก่าบ่ทันได้ออกคนหนึงหั่นก็ปู่เพิ่นขอน้ำเพิ่นก็คักแม่นแล้วก็อัน FC เพิ่นก็บ่แรงน้ำใจดอกว่าแต่มันเล็กแม่นเขาเจ้าได้เขาเจ้าสิมาเฮ็ดบุญนำปู่ดอนดอกแต่ดอกปู่ก็สิเฮ็ดให้ดอกแต่ดอก
จ้า
เออเพิ่นก็เลยอันเพิ่นชื่ออันยาเกียรติแก้วว่าซั่น
ยาเกียรติแก้วเกียรติซื้อนะ
อ๋อ ค่ะปู่
เออ
ยาเกียรติแก้วเนาะปูเนาะ
ยาเกียรติแก้วอยู่ต้นโพต้นโพหน้ากุฏิปู่นี่ล่ะ
ครับ ครับครับครับ
จ้า
เออเพิ่นมาละยับกันสามที่หกเราก็มาจดเป็น อ่าเจ็ดเก้าห้า
เกียรติเก้าหาเนาะปูเนาะ
เออเจ็ดเก้าห้า
ครับ ครับเกียรติเก้าหา
ค่ะ
อืม เดี๋ยวสองตัวยังเอาที่หลังสองตัวถ้าเอาทีเดียวกันเลขสองตัวจะเขียนพร้อมกัน เออเพราะว่าผู้ที่บอกสามตัวก่อนนะ
ครับผม
จ้า
ครับครับครับ
เออ แล้วบัดนี้บัดนี้ปู่ก็เลยได้อันหินศิลาแลงบัดนี้ออกมาจากโบสถ์
อืม
โอ้
ยังจะได้หลายร้อยปีแล้วล่ะบัดนี้ปู่ก็เลยเอามา อ่าเพ่งเบิ่งบัดนี้ เอามาเลขเพ่งเป็นเลขเพ่งนะบัดนี้ปู่เพ่งไว้แล้วบัดนี้
ครับ
จ้าจ้า
เลขเพ่งเนาะเลขเพ่งปูเนาะ
เออเป็นเลขเพ่งนั่นล่ะเพราะว่าหินศิลาแรงนี่เป็นมันมีอ่าเอามาจากโบสถ์นะนะเป็นหินเก่าวัตถุโบราณนะ
ครับ
จ้าปู
ครับ
เอาออกมาจากโบสถ์จากสิมก็เลยผู้ก็เลยมาเพ่งเอาก็เลยได้เก้าเจ็ดสี่ลดกันเต็มหนึ่งกับของยาไหม
โอ้เก้าเจ็ดสี่เนาะเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าเนาะปูเนาะเจ็ดสี่กับเจ็ดห้า
เออ เออของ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 ยานี่เป็นเจ็ดเก้าหา
เจ็ดเก้าห้าเนาะครับ
จ้า
ครับ
ปูมาเพ่งเห็นนี่เจ็ดอันเก้าเจ็ดสี่
ครับเก้าเจ็ดสี่
จ้าปู อืม
ก็ปูว่าโอ้ยมันก็จะเปรียบตัวหนึ่งทั้งว่าใส่ในตัวเดียวกันเป๊ะแต่หรอก
ครับ ครับผม ขึ้นขึ้นลงลง
ลดกันเตรียมหนึ่งนี่ล่ะก็เลย
จ้า
ในเม็ดเดียวกันนี่ก็เลย
ครับ
อืมค่ะปู
มีขึ้นมีลงกับ
เม็ดเดียวโคโลเลยนะ
อันตัวเดียวกันเนาะปูเนาะมีขึ้นมีลงกับตัวเดียวกันครับ
เออมันตัวเดียวกันนะให้ว่าลดกันเตรียมหนึ่งเอาปูว่าป๊าบตัวก็จังที่เป็นคู่ได้แท้เนาะวันนี้ตะเนาะ
ครับผม
อืม จ้าปู
เพราะว่าของยากับยากันเน้นเขาจะเขียนเม็ดเดียวกันของยาก็เลย
อืม
เจ้าว่าเลขงวดนี้ของปูนี่ตัวคันมันออกนี่สถานจะเทียนแผ่นดินเลยเหรอวันสอย
อืม ครับผม
สามตัวนี่แตกแบบว่ามีที่เก็บเลยล่ะ
ครับ ครับงามอยู่ครับปูงามอยู่เลขครับ
จ้า
งามอยู่
เออ
เก้าเจ็ดสี่เก้าจ้าจ้า
ครับ เจ็ดสี่เก้าห้าครับสิงามอยู่ครับปูครับงามงามครับ
เออ เออ บัดนี้ปู่ก็เลยที่จับซุปสองตัวออกแล้วบัดนี้เด้อ
ครับผม
อันสองตัวตั้งแต่เป็นเลขเก้าอันของอันปู่นาคราชไหนนะ
ครับผม
มันเป็นเลขเก้าปู่ก็เลยว่าเอาสามหกบัดนี้สามหกว่าลางมาท่าน
ค่ะ
สามหกครับ
เออสามหกลางบัดนี้ของยานี่ จะเป็นแปดห้า
ค่ะ
เออสองตัวเป็นให้แปดห้าเออทุกเลข
แปดห้า
จ้า
แปดห้าครับ
สองตัวนี่นี่เด้อ เออสามตัวนี่อันสองตัวนี่อันของที่แรกนี่ของผู้นาคราชนี่ให้ผู้ตามตัวเขานี่เป็นสามหก
จ้า
สามหกครับ
แล้วก็แปดห้าของยา
ครับ
จ้า
แล้วปู่ก็เลยว่าวันนี้มาโค้งสุดท้ายของปู่นี่ปู่เลขเก่งนี่ปู่ก็เลยมาจับออกน้ำคือกันปู่จับออกนี่อ่า มันมันเก่าเจ็ดสี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมเก้า
เก่าเจ็ดสี่ปู่ก็เลยจับบอกว่าเจ็ดเก้า
อ๋อเจ็ดเก้าเนาะปูว่าเดี๋ยวเก้าเจ็ดเนาะ
เออ เออเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับพร้อมก็ได้
ครับผมครับครับครับ
จ้า
เออ
เจ็ดเก้า
แต่ว่าตัวตัวผู้เด่นนั่นคือเจ็ดเก้านั่นล่ะกันวงลมแดงไว้เลย ตัวจับออกก็ได้
ครับ ครับผม
จ้า
เออแล้วก็ตั้งท้ายมันก็เลยเป็นเจ็ดสี่เนาะ
ครับ
จ้า
เออนี่ละเอานี่ละทั้งหมดทั้งมวลก็สีมีเท่านี้ละเพราะว่าไม่ว่าโยมไม่ได้เข้ามาก็เลยถือว่า เอามุมเดียวจบเลยนะ
ครับผม ครับ
เออ
เอาม้วนเดียวเลยเนาะปูเนาะครับ
เออม้วนเดียวจบเลยเครื่องของผู้ของยาน่ะนะเครื่องเลขผู้เพ่งนะ
จ้า
ครับผม อืมเรียกปูเพ่งครับ
เออ
จ้า
เออ
ครับเอาม้วนเดียวจบ คือปูว่าเนี่ยละ
เออม้วนเดียว
ครับ
เออม้วนเดียวจบเลยเพราะว่า ตัวผู้วงกลมแดงก็ได้เอาโยมวงกลมแดงไว้ก็ได้คือเจ็ด
ครับ
เก้าห้าวงกลมแดงไว้ก็ได้นะ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเก้าห้า
เจ็ด จ้าปู
ครับ
เออ
วงกลมแดงเลย
แล้วก็เออวงกลมแดงเลยแล้วก็เก้าเจ็ดสี่วงกลมแดงเลยเออ
อืม ครับ วงกลมแดง
นี่ละตัว
ครับ
เออเออตัวเลยล่าสุด อ่าตัวสามสี่หกนี่ก็ให้ว่าเอาตามไว้ก็ได้ว่า
จ้า
ครับครับ
เดี๋ยวไว้มัก มักกะจัดทักกะพานอยู่
ครับ
จ้า เป็นตัวร่องตัวกันไว้เนาะปูเนาะ
เออ
ครับ
แม่นกันเพราะตามแม่นพ่อเลขชุดเจ็ดกู้นี่นะครับงวดก้อน
จ้า
เออ
ยังไงยังมาออกคนนี่แม่กู้ก็โอ้เสียดายอยู่เพราะ
โอ้
จ้า
แม่นอยู่ครับปู
ว่าที่เรียกว่ามันไปออกเปลี่ยนบ้านแล้วของที่นะ
อืม
ก็มาหรอกที่ว่าซั่น
ครับ
บัตรตัวเก่าบัตรที่สองเราไว้อยู่เด้
สี่สอง
เจ็ดเก้าเขาไว้อยู่เด้มันมีเลขสามคู่นะ
ครับผมอืม
บัตรชุดเจ็ดว่าออกครับมันโอ้ยโอ้ยผู้เจ้ากันบัตรแท้ๆมันอยากให้รุดบ่ซั่นเนาะรุดจักหวดก็ว่าเป็นหยังดอกเนาะ
เออ นะ
จ้า
ครับบ่เป็นหยังครับ
ว่าเป็นหยัง
เออ
บ่เป็นหยังครับ
ปู
เพราะว่าหวดก้อนนี่ของเฮาก็แตก
ครับ แต่คือ
ระเบิดเลยทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะหวดเบอร์โทรฟูนไหม
จ้า
ครับผม อืม
เออเบอร์โทรฟูแปดเจ็ดสามแหมเขาทั้งบนทั้งล่างแหม
แมนปูเขาสามตัว
ครับ
เออ
ตรงๆ
จังหวะนั่นล่ะเออเบาเรื่องเบอร์โทรก็เอาลงเบอร์โทรให้ปูนำเลยเด้อ
ครับ เบอร์โทรเนาะครับเนาะ
จ้าปู
เบอร์โทรปู
เออเอาเบอร์โทรปูก็ถ้าจะมีผู้อยากเฮ็ดอยากนั่นซอยปูก็นี่ล่ะย่าเพิ่นก็อยากได้เฮียนอยู่แล้วก็ที่ปูเฮ็ดนี่ก็ขอแนวทางนี่ก็ปูก็ว่าสิมีแนวเฮ็ดแนวทางที่ว่าเทคอนกรีตนี่ล่ะ
จ้า
ครับ
เออเอาเบอร์โทรปูเด้อ
ค่าเบอร์ จ้า
เบอร์โทรปูเนาะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดเจ็ดสามนี่ละ
ครับแปดเจ็ดสามเนี่ยเนาะครับเนาะมันออก
สามแปด
เออ แมนแมนแมนอันนี้ล่ะฮะเดีย
ฮะ ครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างน้ำผู้อยากฮะ
ครับ
ค่ะ
เดียว่าฮะเดียเรียกญาเขาก็โอ้ยอยากซอยผู้เฮ็ดเฮียนในญาเด้ว่าซั่นก็
ครับ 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 ครับ
อืม
นี่ละเบอร์โทรผู้ก็ติดต่อได้เบอร์นี้ละเออ
จ้า จ้า
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
อืมอืม
ศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ดสามนะปู
ครับ
อืมศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสามสามแปดเจ็ดสามนี่ละ
จ้า
ครับ
จ้า ปูใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้ว ให้ FC เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ
อืม
ครับ
กับเพิ่นซอยไปหาปูเนาะโทรหาปูได้
เออ แมน
อืม
ค่ะ
แมนแมนฮะเดีย
ครับครับ
นั่นก็กันอยากนั่นก็ฮะเดียมีโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายฮะเดียผู้นิมิตได้ก็ถ้าเดียว่าเอาเพิ่นสิให้ออกตัวนี้ละเม็ดเดียวก็ค่อยใจมาติดตามผู้อีกก็ได้
ครับครับครับ
จ้าเดี๋ยวหนูสิไปเข้าไปหาปูอยู่ค่ะ เด็ก
เออเพราะว่าต้องเหมือนทั้งมวลนี่มันเป็นเลขเก่าเขาเลขไม่นี่เพราะว่ามันอาจจะมีสามคู่เพราะว่าเลขมันต้องออกคู่เดียวแม่นว่าล่ะ
ครับผม
แม่นค่ะปู
อาจจะหมู่สุดท้ายเพิ่นมาเน้นมาเอ้าคู่นี้แล้วว่าซั่นกันจะไปเขามาหาปู่
จ้า จ้า
ครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปหาปูตาม
เออ
ตามต่อปุ้ย
เอาใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ค่ะปูได้แล้วค่ะปู
พอแล้วครับครับได้ครับครับ
เอาเอาพูดกับที่ไว้พ่อไหนทั้งเอฟซีเอฟมิน
ครับ
อ่ามีโชคพี่หมันสุภูสุคนในวันที่สิบหกเลยจับเงินแสนเงินล้านสุภูสุคนเด้อ
สาธุสาธุปุ
จ้าสา ธ
เออเอูอเอาเอาเอาทั้งเอฟซีก็ในติดตามผู้ก็ให้วิทย์หนีวิทย์สินผู้ใดมี
ครับสาธุน้ำครับ
จ้า
ทุนก็ผู้วางงวดนี้ได้ไปจองป้ายแดงผู้ละ
จ้าสาธุปูให้ข่าวสามตัว
สาธุสาธุครับสาธุสมพร
เอา
ตรง
ปากเด้อ
เอาเอาเจริญพร
สาธุคร
จ้า ให้ข่าวสามตัวตรงอีกเนาะปูเนาะข่าวสามตัว
บ ครับ
เออเออเอาเอา
แตก
ครับผม
เอาเจริญพร
จ้าสาธุ
ครับผม
อืมอืม
ครับนี่เป็นตัวเลขของวัดป่าปู่วัดป่าอุดรนะครับเด้อวัดป่าอุดรนะครับเนาะครับเพิ่นก็ให้มาครับเพิ่นก็ว่าจับไว้ในเด้อครับเด้อชุดก่อนครับชุดก่อนปู่ให้มาสามสี่หกนะครับชุดก่อนนะครับเด้ออันนี้เป็นเจ็ดเก้าห้านี่เป็นเลขของแม่ยาครับแม่ยาอยู่โคกโพนะกุฏิเพิ่นล่ะครับ เพิ่นมาเขานิมิตเนาะเพิ่นมาเข้าฝันปูครับเป็นเลขเก้าไอ้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าห้าครับเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดสี่นี่เป็นเลขเพิ่นเลขในเลขเลขเพ่งครับเลขเพ่งเพิ่นครับเพิ่นได้อิฐศิลาเพิ่นก็เว้าในหั้นเนาะครับเพิ่นได้อิฐศิลาอยู่ในโบสถ์มาเพิ่นก็เพ่งเห็นกับเป็นเลขมาครับ ครับนี่เป็นเลข ปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับเก็บไปเด้อครับเด้อผู้ใดมักขจัด ผู้ใดคัดกระพานครับ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับงวดวันที่ 16 เมษายน66ครับ ครับวัดป่าอุดรครับ หมายเลขโทรเพิ่นก็มีครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้สร้างได้แปลง ขอปูนขออิฐอิฐนะครับ ปูน เทพื้นเพิ่นเฮ็ดศาลปูเหรอครับศาลตะปูครับอยู่หันครับ ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาครับนั่นนะครับ เบอร์โทรเพิ่นครับก็ร่วมสร้างร่วมแปลงน้ำปูเนาะครับเนาะปูวัดป่าอุดรนะครับเด้อครับนี่ครับหมายเลขโทรเพิ่นเนาะครับเนาะครับ นี่ก็เป็นงวดวันที่ 16เนาะครับเนาะ16 เมษายน66 ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เด้อเสียงยาพาเลาะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เสียงยาพาเลาะก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ให้สุขๆหมานๆเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ